น้อยคนจะทราบว่า พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถทรงรับอุปการะเด็กหญิงคนหนึ่งมาเป็นพระธิดาบุญธรรม โดยพระองค์อุปการะเธอตั้งแต่ยังเป็นเด็กหญิงพระองค์โสมตั้งใจที่จะเลี้ยงเธอเป็นลูกสาวอีกหนึ่งคนโดยได้ประทานชื่อและนามสกุลว่าศิรพัชราโสพัชรมณี
พระองค์ โดย และ
ชื่อเล่นคุณใบพลู โดยชื่อและนามสกุลมีความพ้องกับพระนามของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเด็กหญิงผู้นี้คือพระขนิษฐาในพระองค์ภานั่นเอง และนามสกุลโสพัชรมณี ก็มาจากพระนามของพระองค์โสมพัชรมณี คือแก้วมณีล้ำค่า แปลได้ว่าคุณใบพลู คือแก้วตาดวงใจของพระมารดานั่นเอง หลังจากทรงรับคุณใบพลูมาอุปการะ พระองค์โสมทรงทำหน้าที่พระมารดาให้กับเธออย่างสมบูรณ์ คุณใบพลูได้ย้ายเข้าไปอยู่ในวังเทเวศซึ่งเป็นที่ประทับของพระองค์โสม ได้เข้าเรียนในโรงเรียนราชินี ซึ่งเป็นโรงเรียนที่พระองค์โสมเคยเรียนเมื่อครั้งทรงพระเยาว์และได้ศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี จนสำเร็จการศึกษา ในหลายโอกาสคุณใบพลูจะโพสต์ภาพในช่วงเวลาส่วนพระองค์ ที่เธอได้ถ่ายคู่กับพระองค์โสม และพระองค์ภาในอิริยาบถที่เป็นกันเอง โดยเธอได้รับพระเมตตาและความรักจากฟ้าหญิงภาอย่างมาก ทรงพระราชทานคำแนะนำคำปรึกษาทั้งในด้านการเรียนและการใช้ชีวิตส่วนตัว เหมือนที่พี่สาวปฏิบัติกับน้องสาว เราจึงได้เห็นภาพที่คุณใบพลูถ่ายคู่กับฟ้าหญิงภาที่ดูสนิทสนมกันอย่างมาก และในปีพุทธศักราช 2560 ที่ผ่านมา คุณใบพลูได้เข้าพิธีแต่งงานกับคุณการพบปิติสินชูชัย โดยจัดงานฉลองอย่างเรียบง่าย ปัจจุบันคุณใบพลูมีบุตร2 คน แน่นอนว่าหลานทั้งสองเป็นที่รักในพระองค์โสมอย่างยิ่ง ทำให้เราได้เห็นภาพในช่วงเวลาสวมพระองค์ ที่พระองค์โสมทรงอุ้มหลาน หยอกล้อเล่นด้วยความเอ็นดู โดยคุณการพบปิติสินชูชัย สามีคุณใบพลู เป็นทายาทของครอบครัวนักธุรกิจ จบการศึกษาระดับปริญญาโทจากสหรัฐอเมริกา หลังจากสำเร็จการศึกษามีโอกาสได้พบกับคุณใบพลู ผ่านการแนะนำของเพื่อนสนิท ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นให้ทั้งคู่ได้รักกัน โดยตลอดเวลาในการคบหาดูใจ คุณการพบได้รับพระเมตตาจากพระองค์สมและพระองค์ภา ทรงประทานอนุญาตให้คุณการพบในฐานะสามีของคุณใบพลูได้ร่วมอยู่ในช่วงเวลาส่วนพระองค์ในหลายโอกาส ทำให้เราได้เห็นถึงความรัก ความเมตตา ที่พระองค์โสมและพระองค์ภาทรงมีต่อคุณใบพลูจากเด็กหญิงสามัญชนได้มาเป็นพระธิดาและพระขนิษฐาบุญธรรมถือเป็นบุญสูงสุดจริงๆ